ตอนแรกผมคิดว่ายาก
อืม
แต่มันง่ายกว่าที่ผมคิดอีกครับ
นี่นะคะ
เราเซ็นสัญญาได้แค่3 วันเอง
นี่ฟังสำเนียงนะคะ ลูกค้าขาฟังสำเนียงนะคะ
ได้อนุมัติแล้วครับ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ ก็เจอกันกับปาอีกแล้วนะคะ กับที่นี่เลยค่ะ K Usedcar นะคะ แล้วก็วันนี้นะคะทางเต็นท์ของเรานะคะ ก็ได้มีการส่งมอบรถให้กับคุณลูกค้ากันอีกแล้วนะคะสำหรับคันนี้เลยค่ะ ISUZU D MAX นะคะสำหรับคันนี้เป็น ISUZU D MAX X Series Highlander นะคะ เป็นเครื่อง 2.5 นะคะ ลูกค้าค่ะและที่สำคัญค่ะ ลูกค้านะคะที่เราส่งมอบให้กันวันนี้นะคะ เป็นพี่ๆประเทศเพื่อนบ้านของเราด้วยเองนะคะ ไม่ใช่ที่อื่นที่ไกลเลยนะคะ หรือที่เขาเรียกกันว่าประเทศกัมพูชาเนาะอันนี้คือพี่กัมพูชานะคะ วันนี้นะคะลูกค้าประเทศเพื่อนบ้านสามารถซื้อรถกับเต็นท์ของเราได้แล้วซื้อได้จริงนะคะ ที่นี่เลย K Usedcar นะคะ และตอนนี้ค่ะปาก็อยู่กับคุณลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปถามความรู้สึกกันนิดนึงนะคะ ว่าได้รถกับเต็นท์เราแล้วนี่รู้สึกเป็นยังไงบ้างนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีพี่ตีนะคะ
ครับสวัสดีครับ ครับผม
ขอถามความรู้สึกนิดนึงค่ะ ซื้อรถกับเต็นท์เราง่ายไหมคะ
อ๋อ ผม ตอนแรกผมคิดว่ายาก แต่มันง่ายกว่าที่ผมคิดอีกครับ
นี่นะคะ
เราเซ็นสัญญาได้แค่3 วันเอง
นี่ฟังสำเนียงนะคะ ลูกค้าขาฟังสำเนียงนะคะ
ได้อนุมัติแล้วครับ ครับผม
3 วันอนุมัติใช่ไหมพี่เอกสารมีอะไรบ้างคะที่ปาขอพี่ไป
ใช่ครับ มีบัตรสีชมพูครับ
บัตรสีชมพูโชว์เลยค่ะโชว์หน่อยนี่หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ
ครับ
บัตรสีชมพูของลูกค้านะคะ
แล้วก็พาสปอร์ต
นี่พาสปอร์ตค่ะ
แล้วก็ใบขับขี่ครับ
ใบขับขี่เป็นใบขับขี่ในไทยนะคะลูกค้าและมีนายจ้างมีตัวตนอยู่ในประเทศไทยจริง
ครับผม ครับ ครับ
ๆนะคะสำหรับพี่คนนี้เนาะ
แล้วใบรับรองเงินเดือน
นี่
ครับผม
ของพี่เขาไม่ใช่สลีปคาร์บอนอย่างที่ทุกคนเข้าใจนะคะ เป็นหนังสือรับรองเงินเดือนก็สามารถซื้อรถกับเราได้แล้วนะคะ
ครับผม ครับ ง่ายมากครับ
นี่ง่ายมากๆเลยนะคะ
ครับผม
สุดยอดมากๆเลยนะ อันนี้คือถามความรู้สึกจากพี่เขาตัวเป็นๆเลยนะคะไม่ได้มีการตัดต่อหรือเตรียมกันแต่อย่างใดนะคะ
ครับ ครับผม
และที่สำคัญค่ะอยากจะบอกว่าทางเต็นท์ของเรานะคะ มีไฟแนนซ์นะคะ นี่เลยไฟแนนซ์ที่รองรับนะคะสำหรับลูกค้าต่างชาติของเรานะคะ เป็นธนาคารเกียรตินาคินพลัสนะคะ ลูกค้าขานี่เลยค่ะเต็นท์ไหนจัดไม่ผ่านนะคะ มาหาปาเลยนะ มาที่เต็นท์ K Usedcar บอวินรถยนต์มือสองชลบุรีนะคะปาสามารถจัดให้คุณพี่ได้แบบง่ายๆสบายมากๆเลยนะคะ เพียงแค่ 3 วันค่ะลูกค้าขาได้รถคันนี้นะคะ สวยๆไปครอบครองเลยนะคะ และสุดท้ายนี้นะคะปาก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณลูกค้าแฟนเพจ K Usedcar ของเรานะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเพจของเราไว้ด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับพี่เพื่อนบ้านที่กำลังรับชมคลิปของเราอยู่นะคะ เห็นแล้วอยากได้นะคะ เข้ามาหาเราเลยนะ ร้านเราอยู่ติดถนนเส้น 331 นะคะ สาขาของเราตรงนี้อยู่ตรงข้ามเมกะโฮมบ่อวินนะคะ ลูกค้าขา สุดท้ายแล้วนะคะปาก็ต้องขอขอบพระคุณลูกค้าอีกครั้งหนึ่งนะคะขอบคุณพี่ตีมากๆเลยนะคะ
ครับผมครับผมครับ
ขอบคุณที่ไว้วางใจแล้วก็เชื่อใจในเต็นท์ของเรานะคะ ให้บริการเต็นท์ของเรานะคะแล้วก็ต้องขอขอบพระคุณคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ สุดท้ายแล้วนะคะปาต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ